สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน. FM 92 AM 1161 True Vision ช่อง R32 และที่ www.moeradiothai.net คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีก 6 เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกนะคะ ตอนนี้เราทำแบบฝึกเรื่องกาพย์เรื่องพระไชยสุริยากันอยู่ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวดีๆเช่นนี้กันต่อ ฟัง คิดตาม ได้ทั้งแง่คิดดีๆ แล้วก็ได้ทั้งองค์ความรู้ที่มาจากแบบเรียนเล่มนี้ด้วย ขอเชิญพบกับวิทยากรของเราอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เราไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์พนอ
ไปถึงเรื่องราวทั้งจุดประสงค์ทั้งตัวอย่างข้อคิดคำคมในเรื่องแล้วค่ะ
ครับยังไม่ได้เคยฟังภาษาอังกฤษเรียก feedback
อ๋อ
อยากฟังจากผู้ฟัง
ผลย้อนกลับจากผู้ฟังใช่ไหมคะ
นะครับว่าเวลาที่เราสอนเนื้อหาเนี่ยแล้วเราก็มีการแทรกอะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจจะเรียกว่าประชดประชันกันแน่กันแหนอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่ถูกจริตหรือว่าเห็นว่าโอ้อาจารย์สอนวิชาการไปเถอะอย่ามาพูดถึงเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยก็บอกเราบ้างนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องนี่ก็ทนไม่ค่อยได้เหมือนกันคือไม่ได้หมายความว่าจะแก้ทุกอย่างให้ดีขึ้นแต่กำลังจะบอกคนรุ่นหลังแล้วก็คนที่เป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยหรือผู้ฟังของเราเนี่ยให้เท่าทันแล้วก็รู้กระบวนการแล้วก็มองอะไรที่มันเป็นธรรมบ้างอย่างรายการคราวที่แล้วเห็นอาจารย์พูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่องของพระท่านเดินอยู่บนฟุตบาท
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะทางเท้าค่ะ
ใช่ไหมฮะ เดินอยู่บนทางเท้าแล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์มาบีบแตรไล่พระว่าเหมือนท่านเดินเกะกะนะ
คือจะบอกว่าอุ๊ยเขาไม่ได้ตั้งใจบีบเขาเตือนพระเอ้าคุณมีสิทธิ์ไปขี่บนทางเท้าไหม
แค่ทางนั้นก็ผิดแล้ว
ตรงนั้นคุณผิดกฎหมายแล้วนะ
ครับ
ถ้าตำรวจจับคุณก็โดนแล้วนะ 2คุณได้ผนึกภาพอันไม่ดีให้เด็กที่อยู่บนรถ
ใช่ครับ
เพราะเด็กตัวน้อยน่ะอายุไม่ถึง10 ขวบ
ครับ
แต่คุณทำภาพนี้ให้เขาเห็นซะแล้วอะ
โอ้มันเป็นเรื่องอะไรที่อาจารย์พนอครับเดี๋ยวเราเรียนไปเนี่ยเราจะเจอเลยนะครับว่าคำว่าเห็นผิดเป็นชอบเนี่ยแล้วก็คิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยผมดูข่าวแล้วผมยังคิดในใจเลยว่า คนสมัยนี้เขามีเหตุผลของเขาแปลกนะ
แปลกจริงๆดิฉันสนับสนุนคำนี้มากเลยแปลกจริงๆ
แปลกมากเลย มัน เอาแปลกมากเลยตำรวจถามผู้ร้ายคนหนึ่งที่เอามีดไปแทงนักศึกษามหาลัยอะไรที่แย่งโทรศัพท์มือถือนึกออกไหมครับ
นานแล้วใช่ไหมคะ
นานแล้วครับ
ค่ะ
ตำรวจถามว่าเอาไปแทงเขาทำไมอาจารย์ทราบไหมว่าเขาตอบว่ายังไงผมฟังดูแล้วโอ้เดี๋ยวนี้คนเขาคิดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ
คือ
ผมไม่ได้อยากจะแทงหรอกถ้ามันไม่สู้
เอ้า
อาจารย์คำตอบมันคืออะไรอ่ะคือคุณไปแย่งโทรศัพท์เขาเนี่ยมันก็เหมือนกับคุณไปวิ่งบนทางเท้าอ่ะนึกออกไหมครับ
ค่ะ
แล้วพระท่านเดินอยู่บนทางเท้าเนี่ยคุณไปบีบแตรเนี่ยตกลงเราผิดตรงเราเดินบนทางเท้าหรือว่าอะไรกันแน่คือไปแทงเขาคือถ้าเขาไม่สู้ผมไม่แทงหรอกเอ้าก็คุณไปแย่งโทรศัพท์เขาเขาก็เป็นของของเขาเขาสู้ไหม
เขาก็ต้องปกป้องทรัพย์สมบัติส่วนตัวเขาดิ
เป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยโลกทุกวันเนี่ยคิดอะไรที่แปลกมากเลยคิดไม่เหมือนคนอื่นคิดหรือว่าเราคิดของเราแบบโบราณ แต่ผมไม่ทราบนะว่ายุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยผมถือว่าสภาพความเป็นอยู่ของสังคมไทยไม่กรียุคขนาดนี้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินไปอ้าวไอ้นั่นก็วิ่งมาทุบไอ้นี่ก็วิ่งมาแย่งมาไม่ค่อยมีนะครับนอกจากเรารนไปหาที่ผู้ใหญ่จะใช้คำนี้เสมอนะก็ดีแล้วเนี่ยถ้าอยู่บ้านเนี่ยไม่ไปไหนเนี่ยไม่ล้นไปหาที่ไม่เกิดเรื่องเอาสมัยก่อนเราอยู่บ้านไม่เกิดเรื่องแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่นะครับอาจารย์นั่งอยู่ลูกปืนหล่นลงมาใส่ก็มี
อ้าว อ้าวอาจารย์ลืมข่าวผู้ใหญ่บ้านคนดังเหรอคะ
ครับ ทำไมครับ
ผู้ใหญ่บ้านสาวสวยที่นอนอยู่ในบ้านแล้วมีคน
อ๋อ อ่า
บุกมาจะชิงทรัพย์ในบ้านเธออะ
อ่า ครับ
แล้วก็จับเธอมัด
อืม
นั่นอยู่ในบ้านปลอดภัย
ครับ
100% แล้วนะคะ
ครับ
ยังมีคนปีนเข้ามาในบ้านจับเธอมัดแล้วก็จะเอาทรัพย์สมบัติเธอแต่ความฉลาดอะ
อืม ครับ ครับ
ความฉลาดของเธอแล้วสติมาปัญญาเกิดทันที
อ่า
ถูกมัดโกหกว่าข้างล่างมีสมบัติเยอะเลยลงไปเอาสิแต่ว่าผู้ร้ายรู้ได้ยังไงว่าผู้ใหญ่บ้านมีปืนจะเอาปืน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วมันก็ลงไปค้นทรัพย์สมบัติผู้ใหญ่บ้านก็ตะเกียกตะกายแก้มัดตัวเอง
ฮะ
แล้วเอาปืนขึ้นมาพอดีมันขึ้นมาพอดี
อ่า
ขู่แล้วนะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาฉันจะยิงมันก็ถลำก็ยิงสาดอย่างเดียวนี่คือป้องกันตัวเองไม่ได้ตั้งใจทำร้าย
ครับ
ก็เห็นไหมคะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยเสมอไปเพราะฉะนั้นอยู่บ้านก็ต้องปิดประตูใส่กุญแจเหมือนขังตัวเองเลยอาจารย์
ครับ ผมว่ามันจะกลียุคไงนะเพียงแต่ว่าไม่ได้มาทำซึ่งหน้าแล้วก็มากมายเป็นคดีความแบบหรือว่าเป็นข่าวทุกวันไม่เว้นเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนั้นก็ภาวนานะครับ
ขอให้ปลอดภัยกันทุกบ้านแล้วกันเนาะ
อย่าให้เป็นขนาดนั้น <laughs> ครับ
ค่ะเราไปต่อกันนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะขึ้นด้วยบทร้อยกรองที่คุ้นเคยนั่นแหละแต่โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวถึงสัตว์มากที่สุดดิฉันก็จะต้องพูดคำว่าสัตว์เบาลงกว่าปกติ
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์เจเดช
อย่าเน้นเยอะครับ
เพราะมันคือศิลปะการใช้ภาษา
ใช่ครับ
ถ้าดิฉันออกเสียงเสมอหรือหนักขึ้นมันจะกลายเป็นความหมายเชิงลบไปทันที
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกข้อใดกล่าวถึงสัตว์มากที่สุดนี่เบาลงแล้วนะ
อ่า ครับ
ตัวเลือกที่1ค่ะ กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลง ซอเจ้งจำเรียงเวียงวัง กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลง ซอเจ้งจำเรียงเวียงวัง มีกี่ชนิดนับไว้ค่ะตัวเลือกที่2ยูงทองร้องกระโต้งโห่งดัง เพียงค้องกลองระฆัง แตรสังกังสดานขานเสียง ยูงทองร้องกระโต้งโห่งดัง เพียงค้องกลองระฆัง แตรสังกังสดานขานเสียง ตัวเลือกที่3ค่ะกะลิงกระลางนางนวลนอนเรียง พญาลอคลอเคียง แอ่นเอี้ยงอีโก้งโทงเทง กะลิงกระลางนางนวลนอนเรียง พญาลอคลอเคียง แอ่นเอี้ยงอีโก้งโทงเทง ตัวเลือกที่4ค่ะเห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียงเชิญตอบค่ะ
ถ้าไม่ทราบเลยจริงๆอาจารย์พนอครับก็แค่ดูตัวเลือกตัวเลือกแรกบอกว่ากลางไพรไก่ขันก็มีไก่ตัวเดียว
มีไก่อาจจะหลายตัวก็ได้แต่มีไก่ชนิดเดียว
มีชนิดเดียวนะครับ
<laughs> ดิฉันกวนอาจารย์ใจเด็ดคุณผู้ฟัง
ครับ ตัวเลือกที่สองบอกยูงทองร้องกระโต้งโห่งดัง
<laughs> ก็มีนกยูงอย่างเดียว
นะครับ
เพราะว่าสังเนี่ยไม่ใช่หอยสังที่เดินได้แล้วเหลือแค่เปลือกไม่ต้องนับ
ครับ นะครับ
<laughs>
ตัวเลือกที่สี่บอกว่าเห็นกวางย่างเยื้องก็คือเห็นกวางอย่างเดียว
อ้าวอาจารย์กระโดดข้ามไปที่4แปลว่าอาจารย์จะแนะนำอะไรเนี่ย
ก็หมายความว่าถ้ายัง
เว้น 3ไว้ก่อน
ขี้เกียจนับพูดภาษาผมเนี่ยนะ
อ๋อตกลง
บางคนเขาจะทำเวลาก็แล้วแต่นะครับบางคนบอกว่ารีบทำเลยแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทผมก็จะบอกว่าเราใช้วิธีนี้ดูก็ได้ก็คือตัวเลือกที่1มีไก่ตัวเลือกที่2มียุงทองตัวเลือกที่3มีกวางเท่านั้นมีอย่างละ1เพราะฉะนั้น3ตัวเลือกนี้ไม่ใช่แน่นอนก็มาพิจารณาแต่ตัวเลือกที่3อย่างเดียวนับไปได้เท่าไหร่ครับอาจารย์พนอเราเคยคุยแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ ทวนให้หน่อยเดี๋ยวบางคนบอกตอนนั้นไม่ได้ฟังไง
นกกระลิง
นกกระลิงนกนะนกกระลิงนกกระลาง
นะ
นกนางนวล
3
3นะไอ้นอนเรียงไม่ใช่
ครับ ครับ
พญาลอนี่เป็นไก่ฟ้าพญารอ
4 4แล้วครับ
นกอีแอ่น
5
นกเอี้ยง
6
นกอีโก้ง
7
นกโทงเทง
8เนี่ย นะครับ
โทงเทงเป็นชื่อนกจริงๆ
ใช่ครับ
นะคะไม่ใช่มันตัวสูงโทงเทงไม่ใช่นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่3เนี่ยจะมีแต่นกทั้งนั้นเลยนะครับก็คือมีสัตว์มากที่สุดมีปริมาณมากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
อ้าวตอบ
ก็ตัวเลือกเมื่อกี้แหละครับกะลิงกะลางนางนวลนอนเรียงพญาลอคลอเคียงแอ่นเอี้ยงอีโก้งทงเทงอันนี้คือคำตอบที่ถูกนะครับ
อ้าว ข้อต่อไปค่ะ
ครับ
ข้อใดแสดงให้เห็นถึงความล่มสลายของเมืองสาวัตถี ข้อใดแสดงให้เห็นถึงความล่มสลายของเมืองสาวัตถี ตัวเลือกที่1ผีป่ามากระทำ มรณกรรมชาวบุรี น้ำป่าเข้าธานี ก็ไม่มีที่อาศัย ผีป่ามากระทำ มรณกรรมชาวบุรี น้ำป่าเข้าธานี ก็ไม่มีที่อาศัย ตัวเลือกที่2ค่ะ ลูกศิษย์คิดล้างครู ลูกไม่รู้คุณพ่อมัน ส่อเสียดเบียดเบียนกัน ลอบฆ่าฟัน คือตัณหา ลูกศิษย์ คิดล้างครู ลูกไม่รู้คุณพ่อมัน ส่อเสียดเบียดเบียนกัน ลอบฆ่าฟันคือตัณหา ตัวเลือกที่3ค่ะ โลภลาภบาปบ่อคิด โจทจับผิดริษยา อุระพสุธา ป่วนเป็นบ้าฟ้าบดบัง โลภลาภบาปบ่อคิดโจทจับผิดริษยา อุระพสุธาป่วนเป็นบ้าฟ้าบดบังตัวเลือกที่4ค่ะประกอบชอบเป็นผิด กลับจริตผิดโบราณ สามัญอันธพาลผลาญคนซื่อถือสัตย์ธรรม ประกอบชอบเป็นผิดกลับจริตผิดโบราณ สามัญอันธพาลผลาญคนซื่อถือสัตย์ธรรมสัตธรรมนี่สัตยะยอยักษ์การันค่ะ
ครับทั้ง4ตัวเลือกเนี่ยอาจารย์พนอครับจริงๆถูกหมดเลยนะเป็นความล่มสลาย
ใช่
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดในภาพรวมว่าแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยไปลงเอยตรงไหน
ลงเอยนี่ไม่ได้แปลว่า
คือ
<laughs> เขียนเพลงยาวนะแต่ว่าเรื่องจบตรงไหน
ครับ ครับ
ทำให้มันเป็นเหมือนจุดหักเหจุดขาดสะบั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ถ้าเป็นเรื่องสั้นก็จะเป็นไคลแม็กซ์คือจุดสุดยอดเลยว่าเนี่ยคือที่สุดแล้วตัวเลือกที่2อาจารย์อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้บอกว่าลูกศิษย์คิดล้างครูลูกไม่รู้คุณพ่อมันส่อเสียดเบียดเบียนกันลอบค่าไฟคือตัณหานี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองสาวัตถีในตอนนั้นนะครับคือครูบาอาจารย์อะไรเด็กก็ไม่ได้นึกถึงว่าเป็นครูบาอาจารย์หรอก
ค่ะ เป็นคนอกตัญญูกันไปสิ้นแล้ว
นะครับคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่บ้านเมืองมีแต่ประเภทนี้คือไม่รู้ว่าใครมีบุญคุณใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนดูแลหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยพูดง่ายคือเท่ากันหมดทุกนิ้วอย่างเงี้ย
ก็ไปไม่รอด
นะครับก็เริ่มจะล่มสลายแล้วกันเงี้ยถือว่าล่มสลายแล้วทั้งเมืองก็วุ่นวายหมดถูกไหมครับส่อเสียดเบียดเบียนกันคือส่อเสียดก็แปลว่าอะไรครับใส่ความกันว่ากันตำหนิกันไปเบียดเบียนไปก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยถึงขั้นสุดท้ายก็คือฆ่าฟันกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเพราะตัณหา คือความมีกิเลสนั่นเองเอาละในตัวเลือกที่3ที่อาจารย์กรุณาอ่านเมื่อสักครู่บอกว่าโลภลาภบาปบอกคิดโจทย์จับผิดลิษยาอุระพสุธาป่วนเป็นบ้าฟ้าบดบังเป็นไงครับคนเต็มไปด้วยความโลภแล้วก็เต็มไปด้วยบาปไม่
ริษยากัน
นะครับ
ขี้ฉาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับคือไม่ได้มองเลยว่านี่คือสิ่งไม่ดีนะอะไรเงี้ยไม่รู้ฉันอยากได้ก็ต้องเอาอะไรที่เป็นลาภฉันต้องเอาคือมองแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวทั้งสิ้นแล้วถ้าใครมีมากกว่าหรือดีกว่าก็อิจฉาริษยาเพราะฉะนั้นบ้านเมืองในขณะนั้นอุระพระสุธาถ้าเป็นตัวเราเนี่ยอะไรก็ตามแต่มาลุมเราขนาดนี้อกแทบแตกเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เผอิญเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวมันเป็นทั้งเมืองสาวัตถีเลยเพราะฉะนั้นเมืองสาวัตถีก็เปรียบเหมือนพระสุธา
ค่ะพระแม่ธรณีไหมคะก็เหมือนกันเนาะ
ถูกไหมครับ ใช่ครับ เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็คนมากระทำย่ำยีอยู่ตรงเนี้ย
ปั่นป่วนไปหมดสิคะ
อุระพระสุธาเหมือนเป็นอกเป็นหัวใจ
ค่ะ
นะครับก็เป็นไงล่ะวุ่นวายไปหมดเลยป่วนเป็นบ้าฟ้าบดบังคือมืดมิดไปหมดไม่รู้จะแก้ตรงไหนไม่เห็นความสว่างของทางแก้ปัญหาเลยถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือล่มสลายถูกไหมครับตัวเลือกที่4บอกว่าประกอบชอบเป็นผิดกลับจริตผิดโบราณสามัญอันธพาลผลาญคนซื่อถือสัตธรรมเขียนผิดเป็นชอบเหมือนอย่างที่เราเล่ากันตอนก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณทำน่ะมันผิดแต่กลับไปบอกว่าที่เขาต้องทำอย่างนั้นเพราะเหตุอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้เลย
โทษคนอื่น
ไม่ได้มองเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความผิดใช่อย่างอาจารย์ว่าคือไปโทษคนอื่นว่าความผิดไม่ใช่เพราะเราเป็นเพราะเขาแต่ทันทีที่คุณทำนั้นมันผิดแล้วอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้เนี่ยเป็นความคิดท่านบรมครูท่านใช้คำเพราะมากเลยอาจารย์พนอครับกลับจริตผิดโบราณ คือไม่ใช่แปลว่าโบราณดีหรือโบราณถูกผมไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะแต่หมายความว่าดั้งเดิมวัฒนธรรมความเป็นอยู่ขนบเดิมของเราเนี่ยเป็นมาอย่างไรเนี่ยเราไม่รักษาขนบนั้นคราวนี้ถ้าหากว่าเราจะมาบอกว่าอุ้ยเชื่อโบราณมันบานบุรีอาจารย์พนอว่าเป็นยังไงคือจริงๆอ่ะผมเคยเถียงกับเด็กนะเด็กบอกอุ้ยอาจารย์โบราณแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วผมก็จะบอกว่าเมื่อสมัยก่อนนะโบราณนะมันไม่เร่าร้อนขนาดนี้นะ
ค่ะ
มันไม่รุนแรงมันไม่วุ่นวายขนาดนี้สมัยก่อนเราไปเที่ยวงานวัดเนี่ยอุ้ยคนเยอะแยะมากหน้าหลายตาเลยต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างเมืองถ้าเขาอยู่ใกล้ๆเขามาได้เขามาบางคนก็มารอฮะพายเรือมารอให้ถึงงานไม่เห็นมีเรื่องเลยน้อยมากเลยคือถ้าหากว่าเมาจริงๆหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะมีอยู่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นอะแต่ดูนี้อาจารย์ดูสิครับแค่ข้ามถิ่นผิดเมืองมันตีกันแบบทั้งเมืองที่เลวร้ายมากก็คือคนหนึ่งบาดเจ็บถูกส่งเข้าไปห้อง ICU หรือไปโรงพยาบาลเป็นไงครับตามบุกเข้าไปในโรงพยาบาลอะไรเนี่ยผมมองว่ามันกลับจริตผิดโบราณคือมันวิปริตในความคิดอะ สถานพยาบาลเป็นที่รักษาคนไม่พอใจคู่อริบุกตามเข้าไปอาจารย์ครับแล้วลุยเข้าไปเลยแล้วเข้าไปเป็นสิบสิบคนเลยไปทำร้ายเขาอีกอะอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าท่านใช้คำดีนะใช้คำว่ากลับจริตผิดโบราณมันผิดไปจากขนบที่เราเคยเป็นสามัญอันธพาลผลาญคนซื่อถือสัตธรรมคนชั่วมาทำร้ายคนดี นี่แหละมันเป็นความวิปริตเป็นการล่มสลายแต่ทั้งหมดเนี่ยในตัวเลือกที่2ตัวเลือกที่3และตัวเลือกที่4เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองสาวัตถีแต่ที่สุดจริงๆก็คือผีป่ามากระทำมรณกรรมชาวบุรีน้ำป่าเข้าธานีก็ไม่มีที่อาศัย
อันนี้คือเริ่มต้นใช่ไหมคะ แล้วก็จบสุดท้ายว่าอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปแล้ว
ใช่ครับ น้ำก็มาล้างความชั่วทั้งหมดไป
ค่ะ ค่ะ
คนดีก็โดนไปด้วยถูกไหมล่ะครับ
ถูก ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ไม่มีบ้านจะอยู่
นะครับ
ก็ต้องลงเรือไปแล้ว
ใช่ครับ บ้านเมืองก็ล่มอยู่ไม่ได้เพราะน้ำท่วมคนก็ถูกน้ำท่วมเป็นไงตายหายสาบสูญไปหมดมรณกรรมชาวบุรีเห็นไหมครับในที่สุดเมืองนั้นก็หายไปหมดเลยนี่คือการล้างบางจริงๆนะครับ
ค่ะ อ้าว ข้อต่อไปนะคะ ปลากระโฮโลมา ราหู เหรา ปลาทู มีอยู่ในน้ำคล่ำไป คำประพันธ์นี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว โอ้โห เอาเป็นตัวเลยเหรอคะ ไม่เอาเป็นชนิดเหรอคะอาจารย์ แซวอาจารย์ใจเด็ดอีกแล้ว ปลากระโฮโลมา ราหู เหรา ปลาทู มีอยู่ในน้ำคล่ำไป คำประพันธ์นี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ตัวเลือกที่ 1 2 ตัว ตัวเลือกที่ 2 3 ตัว ตัวเลือกที่ 3 4 ตัว ตัวเลือกที่ 4 5 ตัว อ้าว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว
เออเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าความจริงก็น่าคิดนะครับเวลาเราตั้งโจทย์เนี่ยคุณครูเวลาตั้งโจทย์ถามเด็กเนี่ยแต่ว่าถ้าอาจารย์ถามว่าเมื่อกี้อะไรมีทั้งหมดกี่ชนิด
อะไรเอ่ย ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเถียงกันจริงๆเนี่ยผมว่าไม่จบเพราะคำว่าชนิดเนี่ยก็คือปลาถูกไหมฮะ
ใช่ ถูก
แต่ว่าปลากระโห้เนี่ยก็เป็นสามัญนามย่อยของปลาถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โลมาก็เป็นสามัญนามย่อยเพราะฉะนั้นปลากระโห้ก็ตัวหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
มันมีปลากี่ตัว
อ่า
กี่ชนิด
ครับ
คุยกันให้ดีนะคะ ไม่งั้นเถียงกันตาย
ก็ลำบากเหมือนกันอย่างตัวเลือก
ใช่
เมื่อเหมือนข้อที่เรากล่าวไปแล้วว่าข้อใดกล่าวถึงสัตว์มากที่สุดนะ
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าเอาไก่นี่มีตั้งหลายตัวแน่ไม่ใช่ไก่มีตัวเดียวในโลกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> ใช่
นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะที่เราเรียนเรื่องของการเขียนข้อสอบมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
คำถามก็อาจจะแลดูเหมือนครูก็คิดง่ายๆเธอลองดูซิอ่านดูซิมันมีกี่ตัว
อา
อย่างเงี้ยแต่
ก็เอาเป็นว่าข้อนี้เราไม่ได้คิดว่าชนิดกับตัวนะคะ นับมา
อ่า
มีกี่อย่าง
นับมา ชื่อมันมีกี่ชื่อที่มันเป็น
มีกี่ชื่อกี่อย่างกี่อย่าง
มีที่เป็นสัตว์ ที่เป็นสัตว์
ค่ะ
มีกี่ชื่อที่เป็นสัตว์
ปลากระโห้อันนี้
นับ หนึ่ง
1
อ่า
ปลาโลมา 1
เอ๊ะโลมาเขาไม่นับเป็นปลานะครับเขาเรียกโลมาจริงนะครับอาจารย์
อ้าวถ้าอย่างนั้นในนี้เขาถามว่ามีสัตว์ เขาไม่ได้ถามว่าปลา
ใช่
ก็ยังตอบถูกอยู่
ครับ
<laughs> 3 ราหู
อ่า
ปลากระเบนชนิดหนึ่ง เห็นที่สมุทรสงครามออกข่าวตายเยอะๆ
อ่า ครับ
เฮรา
เป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับเหราน
มัน เป็นตัวที่น่ากลัวนะคะ มันกินเราได้
อ่า อ่านะครับ
<laughs> ปลาทูของอร่อย
ครับ
เอานับค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
1กระโฮ 2โลมา 3ราหู 4เฮรา 5ทู
อ่า ได้ห้า
ก็ตอบได้ 5แต่ว่าอย่ามาบอกว่าอาจารย์พนอพูดทูก็ต้อง2สิ
ห้าตัว นะครับ อ๋อ
เขาเล่ามาว่าทำไมมันชื่อปลาทู
อ๋อ อ๋อนั่นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทย
อ่า
เขาบอกว่าทำไมชื่อปลาทูรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าวันหนึ่งฝรั่งไปอยู่ที่ริมทะเล
ครับ
เห็นปลาว่ายมา2ตัวก็เลยยกนิ้วขึ้น2นิ้ว ทูทูก็เลยตั้งชื่ออ๋อนั่นปลา2ตัว แต่คนไทยไม่รู้ว่านั่นปลา2ตัวไม่ได้คิดว่าทูแปลว่า2ก็เลยบอกว่านึกว่าฝรั่งบอกว่าปลาชนิดนั้นชื่อปลาทู
อ๋อ
แต่แลมแต่แลมแต่แลม
อ๋อ อ๋อ เป็นมุกครับเป็นมุกเดี๋ยวจะคิดว่าเอาแล้วจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาตั้งปลาทู
<laughs> เอาคนแม่กลองเขาเล่าอย่างนี้ดิฉันฟังมาแต่เด็กนะ
อ๋อ เหรอครับ
แล้วตอนนี้เขามีเทศกาลกินปลาทูไปกินซะ
งั้นแสดงว่าปลาทูเนี่ยเกิดทีหลังฝรั่งเนาะ
ดิฉันไม่ตอบ
<laughs>
ตอบไม่ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุณชลำตีเอา
อ่า
<laughs> คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนเลย หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ อ้าว อ้อนเสร็จแล้วไปต่อ
ครับ
ข้อต่อไปอาจารย์ใจเด็ดถามว่าเมื่อบ้านเมืองล่มสลายพระชัยสุริยาทำอย่างไร เมื่อบ้านเมืองล่มสลายพระชัยสุริยาทำอย่างไร ตัวเลือกที่ 1 พามเหสีหลบหนีเข้าป่า พามเหสีหลบหนีเข้าป่า ตัวเลือกที่ 2 ปลอมตนเป็นสามัญชนปะปนอยู่กับชาวบ้านปลอมตนเป็นสามัญชนปะปนอยู่กับชาวบ้าน ตัวเลือกที่ 3 ค่ะ พาพระมเหสี หนีไปอยู่บ้านเมืองอื่นที่ไม่มีใครรู้จักพาพระมเหสีหนีไปอยู่บ้านเมืองอื่นที่ไม่มีใครรู้จัก ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ พาพระมเหสีและข้าทาสบริวารหนีลงเรือสำเภาออกจากเมือง พาพระมเหสี และข้าทาสบริวารหนีลงเรือสำเภาออกจากเมือง
ง่ายมากเลยแม่ครับ
ก็พูดไปหลายข้อแล้วตอบเลย
ข้อเมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วว่ามีสัตว์กี่ชนิดพูดถึงอะไรครับพูดถึงปลา
พูด ปลาไงปลาก็ยังอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในทะเลเพราะฉะนั้น
ก็ใบ้ให้แล้ว
แต่จริงๆเข้าป่าก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะในข้ออื่นก็พูดถึงสัตว์ตั้งหลายอย่าง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจากเนื้อเรื่องเนี่ยที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าการล่มสลายของเมืองสาวัตถีที่สุดแล้วคืออะไรครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วมเพราะฉะนั้นถ้าน้ำท่วมก็ต้อง
ไม่มีที่อยู่ก็ต้องไปกับเรือ
ลงเรือเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ชัดเจนมากเลยก็คือตัวเลือกสุดท้ายที่บอกว่าพาพระมเหสีและข้าทาสบริวารหนีลงเรือสำเภาออกจากเมือง
ค่ะ
แต่ว่าไปรอดไหมล่ะครับ
ไม่รอด
เพราะอะไรอะครับ
ล่ม
ล่มเพราะ
ก็เมื่อกี้สมอสำเภาถูกระเสาใบ น้ำมันก็ไหลเข้าเรือ
สมอก็เกาเสาใบ
ค่ะ
นั่นแหละในที่สุดก็เห็นไหมครับแสดงว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่าคิดว่าเมื่อเกิดน้ำท่วมแล้วคือเลวร้ายที่สุดแล้วถูกลงโทษแล้วเนี่ย
ยังมีอีก
ยังไม่จบเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าท่านต้องการจะสอนนะว่า กรรมใดที่เราทำไว้ไม่ใช่ว่าเราใช้กรรมตรงนั้นแล้วจบมันยังคงมีกรรมต่อเนื่องนี่คือความเชื่อของคนไทยเลย
ค่ะ
ว่าเวลาเราทำอะไรไว้เนี่ยอย่าคิดว่าทำกรรมไม่ดีหนึ่งอย่างแล้วก็ชดใช้ไปหนึ่งอย่างแล้วจบไม่ใช่มันจะมีกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่าในหนึ่งกรรมที่เราทำมันจะไปก่อกรรมเล็กกรรมน้อยอีกเยอะแยะมากมายถูกไหมครับนี่คือความเชื่อของคนไทยเพราะฉะนั้นคนโบราณจึงสอนเราในเรื่องเหล่านี้เพื่อไม่ให้เราทำความชั่วเพราะคุณทำความชั่วหนึ่งอย่างมันไม่ได้แปลว่าชดใช้หนึ่งอย่างนะมันจะมีใช้ย่อยใช้อะไรไปอีกเยอะแยะเห็นไหมครับ
แล้วกว่าเราจะพ้นกรรมนั้นไม่รู้ชาติไหน
นั่นน่ะสิครับ
ดังนั้นไม่ทำซะดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ข้อต่อไปนะคะ เบียนเบียดเสียดส่อช่อฉน บาปกรรมนำตน ไปทนทุกนับกับกัน เมตตากรุณาสามัญ จะได้ไปสวรรค์ เป็นสุขทุกวันหรรษา ฟังอีกครั้งนะคะ เบียนเบียดเสียดส่อช่อฉน บาปกรรมนำตน ไปทนทุกนับกับกัน เมตตากรุณาสามัญ จะได้ไปสวรรค์ เป็นสุขทุกวันหรรษา ข้อใดสรุปใจความสำคัญของคำประพันธ์ได้ดีที่สุด ข้อใดสรุปใจความสำคัญของคำประพันธ์ได้ดีที่สุด ตัวเลือกที่ 1 ช่อฉน คนเกลียด เมตตา คนรัก ช่อฉน คนเกลียด เมตตา คนรัก ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ สร้างบาปได้รับทุกข์ สร้างบุญเป็นสุข สร้างบาปได้รับทุกข์ สร้างบุญเป็นสุข ตัวเลือกที่ 3 ค่ะ ทำดีอัปรีกินหัว ทำชั่วได้ดีมีถม ทำดีอัปรีกินหัว ทำชั่วได้ดีมีถม ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ยากนะ
โจทย์ถามว่าข้อใดสรุปใจความสำคัญก็คือเอาตรงนั้นแหละคำประพันธ์เอากาบนะมาแปลเบียนเบียดเศษสอช่อโฉนบาปกรรมนำตนไปทนทุกนับกับกัน บอกชัดเจนเลยว่าถ้าทำชั่วเนี่ยหรือทำบาปเนี่ยจะต้องทนทุกข์ตลอดแล้วก็ไม่ทนทุกข์สั้นๆนะครับกลับกันคืออะไรครับอาจารย์มนอ
ชั่วกี่ปีเนี่ยกลับกันเนี่ย
ครับ แสนล้านปีอะ
โอ้โหแสนล้านปีเกิดกี่สิบชาติละคะ
นะ ครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่ากัปหนึ่งเนี่ยแสนล้านปีหรือล้านปีเนี่ยอาจารย์ต้องคูณ2นะเพราะคำว่ากัปเนี่ยกอไม่ให้กัดปอกัปเนี่ยจริงๆเป็นภาษาบาลีกัปปะสันสกฤตใช้คำว่ากันนะครับ
อ้าว
อันเดียวกันนั่นแหละ
งั้นก็ชั่วกับชั่วกันไง
อันนี้ไงฮะ
เพราะฉะนั้นก็200,000 ล้านปีเหรอคะ
ก็ไม่ผมคิดผมพูดเล่นคูณ 2
คูณ 2ยกกำลังเลย
เพราะว่าจะชี้ให้เห็นว่ากัปเป็นภาษาบาลี
ค่ะ
แปลเหมือนคำว่ากันซึ่งเป็นสันสกฤตคำเดียวกันนะครับในบทแรกบอกว่าถ้าคุณสร้างบาปทำบาปนะครับเบียนเบียดเสียดสอช่อฉนเนี่ยบาปกรรมนั่นคือพูดถึงบาปกรรมไปทนทุกข์นับกับกัน ตรงนี้ก็คือเป็นความทุกข์ถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนเมตตากรุณาสามัญเมตตากรุณาสามัญจะได้ไปสวรรค์อันนี้คือสร้างบุญเป็นสุขคำตอบชัดเจนที่สุดก็คือตัวเลือกที่2นะครับ
สร้างบาปได้รับทุกข์สร้างบุญเป็นสุข
อ่ะ อ่ะครับ
เพราะฉะนั้นทำบุญกันเถิด
ครับมีตัวเลือกไหนที่งงๆไหมทำดีอัปรีกินหัวอาจารย์เคยได้ยินไหมคนโบราณเขาว่านะคำว่าอัปรีเนี่ย
อันนี้มันเหมือนกับข้อ4อ่ะทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปอันนี้ประชดนะ
แต่ผมเคยได้ยินนะคุณแม่เคยว่านะไอ้อัปรีเนี่ยนะ
ทำดีอัปรีกินหัว
และดูเหมือนคำหยาบนะฮะนะ
อัปรีนี่ก็คือสิ่งไม่ดีอ่ะ
นั่นมันคือสิ่งไม่ดีนะไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ทำชั่วได้ดีมีถมเพราะฉะนั้นความหมายมันเหมือนกันนะคะตัวเลือกที่3กับตัวเลือกที่4อ่ะ
ใช่ใช่ครับ
คือบางคนประชดไง ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนี่ไงมองเห็นอยู่จืดๆอันนี้คือคนที่เขาหมดกำลังใจ
ครับ
แต่เราต้องเรียกพลังกลับคืนนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะต้องเจออะไรก็ต้องคิดว่านั่นแหละเรากำลังใช้ทุกข์อยู่
ใช้คำครับ
ใช้กรรมอยู่เพราะฉะนั้นต้องไม่สร้างกรรมต่อไงคะต้องทำบุญ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะมาได้อีกหลายข้อค่ะแต่ว่าเวลาหมดลงแล้วมาติดตามกันต่อในรายการคราวหน้าวันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ